โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PGjaming กับผมบังเจมส์สายปั่นนะฮะ มาว่ากันในเรื่องของเราต่อดีกว่าครับผม Fortune Ox พี่วัวทองค่าย PG นะผม ไม่มีเกมไหนเหมาะกับบังเท่าพี่วัวทองแล้วฮะ ไปรับชมในเกมพร้อมๆกันเลยดีกว่าผมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บังกันด้วยนะผม สำหรับวันนี้เราก็จะมาด้วยทุน 198 บาทนะฮะ มีทำสูตรเล็กมงคลกันนิดหน่อยครับผม แล้วก็แนะนำกันด้วยนะผม แนะนำสำหรับน้องๆหนูๆนะผมที่หลงเข้ามาดูคลิปบังนะฮะ แนะนำมาดูความบันเทิงเท่านั้นนะผม ไม่แนะนำให้เล่นตามนะฮะ ไป โอ้โห ยังไงครับผมล้างกระดานนะฮะ เอาเรื่องว่ะพี่วัว เข้ามาถึงก็ทำท่าทำทางกันไปแล้วนะผม โอ้โห จุดประทัดเอาเลิกเอาชัยครับผม ยังไง อั่งเปามาอีกดอกนึง ไปครับผม เพิ่มเบ็ดกันเลยดีกว่าฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผม โอ้โห อุ้ย เพิ่มเบ็ดปุ๊บคิดว่าจะมาเลยนะฮะ ไม่มาซะงั้นนะผม ยังไง เบ็ด5 บาทของเรานะผม นี่ถ้าบุบะมานี่คือเพิ่มเบ็ดกันต่อเลยนะฮะ สูตรของบังครับผมไป ดูดิ โอ้โห บุบะ ยังไง ทอง โอ้โห ไม่เข้านะผม อยากได้ทองเต็มกระดานสักดอกว่ะ จะเป็นไงวะเพื่อน โอ้โห เรียบร้อยครับผม 25 บาท ไอ้สัตว์ โอ้โห ขออภัยครับผม ขออภัยในคำหยาบด้วยนะฮะ ขออภัยกันทุกคลิปแล้วครับผม ก็หยาบทุกคลิปแล้วฮะ <laughs> ไปครับผม เมื่อไหร่จะมาวะพี่วะโอ้ย เฮ้ย โอ้โห 9 บาท ไอ้เหี้ย แตกทั้งจอ ขอกดเทอร์เบอร์ก่อนหน่อยแล้วกันนะฮะ เอาเรียบร้อยครับผม โดดไปอีกดอกนะผม ประทัดยังไง เอาเลิกเอาชัยเต็มกระดานไป ยังไม่มาอีกนะครับผม แล้วก็ยังเป็นประทัดอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ยังไงครับเนี่ย โอ้โห เอาประทัดมาล่อเหลือเกินนะผม จะจุดก็จุดครับผม ไม่จุดก็ เรียบร้อยครับผม เอาเลิกเอาชัยกันไป1ดอกนะผม เบ็ด5 บาทนะฮะ ประทัดเต็มกระดานนะผม150 บาทฮะ ไป โอ้โห ขอเพิ่มเบ็ดกันเลยนะครับผม10 บาทครับผมไป ยังไง แนะนำกันด้วยนะผมสำหรับพี่วัวนะครับผม แนะนำให้อยู่ในเกมไม่เกิน10 นาทีเท่านั้นนะผมอันตรายนะฮะ โอ้โห แตกมาแล้วให้รีบถอนนะผม ยังไง เอาเรื่องเว้ยทำท่าทำทางแต่ยังไม่มานะเว้ย ใกล้ละใกล้ละ เก็บไว้ไปครับผม ยังไง ทำท่าเยอะเหลือเกินนะผม กว่าจะโดดแต่ละดอกนะผมโอ้โหดูดิ เอาเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเกม4 นาทีกว่าไปแล้วนะผม ทุนเราก็ยังอยู่กันที่260 บาทนะผมโอ้โห ยังไม่ขยับไปไหนเลยผมโอ้โหเรียบร้อยฮะ แดบไปหนึ่งที ป้างเข้าไป 1,000 นะผม ไปครับผมไต่กันต่อเนื่องนะฮะ ขอข้ามไปที่เบ็ด50เลยกันนะผม เวลาไม่คอยใครครับผม bonus time นะฮะ ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะผม ขอดอกขำๆหนักๆมาสักทีดิเพื่อนโอ้โห ขำไหมดอกนี้โอ้โหเรียบร้อยผมโดดไปอีกดอกนะฮะ ยังคงรอทองเต็มกระดานอยู่นะครับผม ยังไม่เคยได้นะผมโอ้โหส้มไม่เต็มเฉยนะฮะ โอ้โหแถวเดียว หรือว่าเราต้องเปลี่ยนมากด spacebar ครับผมยังไง โอ้โหคิดว่าเข้านะฮะ อะไรครับเนี่ยเฮ้ย อย่านานเพื่อนโอ้โห จะสุดกันเท่าไหร่ครับผมวันนี้นะฮะ พี่วัวทองแค่10 นาทีเท่านั้นนะผม ใครพอใจเท่านี้ก็สามารถถอนกันได้เลยนะผมโอ้โหโดดไปอีกแล้วฮะ มาเบ็ด50 บาทดอกนี้ ยังไม่ใช่นะผม ยังไงถุงเงินนะผม ก็ยังไม่ใช่อีกนะฮะ ไอ้ คิดว่าจะเป็นส้ม9ตัวเหมือนเมื่อกี้นะผมอ่ะทองมาผมทองมาฮะมีแววอยู่ครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับผม แถวเดียวฮะ <laughs> โอ้โห ไปครับผมอย่าไปยองฮะ ไปกันรัวๆนะผมจังหวะนี้ ยังไง พี่วัววันนี้ดูเหมือนจะขี้เหนียวนะผมไม่ค่อยจ่ายเลยฮะ ไม่ค่อยโบ๊ะบ้าบูมบ้ามเลยครับผม เฮ้ย ยังไงวะเพื่อนโอ้โห เอาแล้วจังหวะนี้โฆษณามาด้วยนะผมโอ้โหขออภัยแล้วกันนะฮะ ขออนุญาตข้ามก่อนแล้วกันนะผมไม่ไหวจริงๆฮะไปต่อครับผม ตอนนี้ก็7นาทีไปแล้วนะผมโอ้โหใกล้จะ10นาทีแล้วผมใกล้จะเข้าเวลาอันตรายแล้วฮะ โอ้โหยังไม่มาอีกวะเพื่อนเฮ้ย ยังไงเนี่ย พี่วัวนะผม เอ้า โอ้โห ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ 2,000 นะผมยังไม่ไปขยับไปไหนแล้วผม ใกล้จะ8นาทีไปแล้วนะฮะ ยังไงโอ้โห เฮ้ย แดบไปหนึ่งทีเท่าไหร่ดอกนี้ โอ้โห 1,250 บาท โดดสักทีที่เพื่อนโอ้โห ไม่ไหวครับผมไป เป็น100ดีกว่าครับผม400ไม่ไหวฮะ มันเสียว โอ้โห ยังไงครับผมเนี่ย เรียบร้อยครับผมจะจ่ายหรือเปล่าฮะ แต่ก็เข้าไปแล้วโดดไปแล้วนะผมเบ็ด100นะฮะ ไอ้ยาเรียบร้อยแถวเดียวไอ้สัสโอ้โห ยังไง ยังมากระปิบกระปอยอยู่นะผม 9 นาทีครึ่งแล้วผม ยังไงโอ้โห ต้องรีบแล้วผม เฮ้ย เฮ้ยโดดดิโดดโอ้โหไม่โดดวะ พี่วัวเป็นไรครับผมวันนี้พี่วัวง่วงหรือเปล่าครับผม โดดไม่ค่อยจ่ายเลยฮะ โอ้โห10 นาทีแล้วผม จบฮะ เอาเป็นว่า กำไรมา 1,200 นะผม 1,240 บาทนะผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บังกันด้วยนะผม ต้องถอนกันก่อนแล้วฮะถอนตัวก่อนนะผม เกิน10 นาทีไม่ได้ครับผมพี่วัวอันตรายฮะหมดแน่นอนนะผม ไปครับผม กราบลาท่านผู้ชมกันก่อนนะผมสวัสดีครับผม